ชั้นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับงบประมาณในตอนนั้นถ้าได้สร้างต้องใช้คำว่าถ้าได้สร้างจะใช้เงินประมาณ16ล้านบาท16ล้านบาท นะครับ จำได้ว่าก็จะมีลิฟต์ชั้นล่างจะเป็นห้องตรวจโรคมีลิฟต์ชั้นที่2จะเป็นห้องคนไข้ในขนาด30เตียงมีห้องพิเศษด้วยชั้น3จะเป็นห้องทันตกรรม ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพ ชั้น4จะเป็นห้องผู้อำนวยการมีห้องสมุดแล้วก็ห้องประชุมนะครับ แต่มันเกิดเหตุไม่คาดฝัน เกิด ให้ละนะครับตกลงให้เงิน ประมาณ10ล้านที่เพื่อที่มาซื้อที่ป้าตาลที่อยู่ข้างๆ แต่ตอนหลัง ไม่ทราบด้วยเหตุผลอันใดนะครับก็จะมีจดหมายน้อยเล็กๆที่เขียนไปบอกว่า สมควรจะให้ยุบ โรงพยาบาลแล้วก็ย้ายโรงพยาบาลห้วยพลูเก่าเนี่ยไปอยู่ที่ตำบลใหม่ที่หลวงพ่อจะสร้าง เกิดเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนั้น นะครับเราก็เลยต้องมีการประสานงานกับทางกระทรวงนะครับ ในที่สุดก็ โรงพยาบาลห้วยพลูก็ยังอยู่แล้วโรงพยาบาลที่หลวงพ่อเปิ่นสร้างจะสร้างใหม่นะครับ ก็ใช้ชื่อคำว่าโรงพยาบาลห้วยพลู2ซึ่งเราก็วางแผนว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราจะบริหาร2โรงพยาบาลนะครับโดยจะพัฒนาโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นให้เป็นโรงพยาบาลขนาดโรงพยาบาลทั่วไป คือน้องๆโรงพยาบาล นครปฐม และส่วนโรงพยาบาลห้วยพลูเก่านี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา งานเวชศาสตร์สังคมอะไรเขาเรียกเวชศาสตร์ครอบครัวแนวใหม่นะครับ แต่ตอนหลังก็พอทางนู้นเปิดปั๊บคือกระทรวงก็ให้แยกเป็นโรงพยาบาลต่างหากไปนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ในระหว่างเนี้ยนะครับ ช่วงนี้มันจะมีเหตุขัดข้องก็คือกระทรวงนะครับก็จะตัดงบเรา จาก16ล้านนะครับว่าจะให้16ล้านนะครับ ก็ให้เหลือให้งบ10ล้านเศษ10ล้านเศษเราก็ไม่รู้จะทำยังไงจะสร้างก็สร้างไม่ได้ ก็ขอตัดเป็นอาคาร2หลังก็คืออาคาร พระราพิทักษ์กับรักดำรงเนี่ยในวงเงินการก่อสร้างประมาณ12ล้าน นั่นหมายความว่าก็ต้องมีเงินทำสัญญาให้ได้ภายใน3เดือนทุกอย่างต้องทำให้เสร็จภายใน3เดือนเพราะมันจะหมดปีงบประมาณนะครับ ก็ต้องหาเงินบริจาคอีกประมาณร่วม2ล้านในการที่จะมาสมทบกับเงิน บำรุงให้เงินงบประมาณนะครับ นี่แหละครับคือก็จะเห็นว่า ตรงนี้แหละครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือหรือความปราณีจาก คณะกรรมการบริหารแล้วก็คน ประชาชนรอบๆนะครับเราจะไม่สามารถ ทำได้สำเร็จและโรงพยาบาลห้วยพลูก็คงจะโดนยุบนะครับ ตอนนั้นพอมีปัญหาก็เชิญ คณะกรรมการที่ปรึกษา มาประชุมนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณ คุณประธานพานิชจำเริญนะซึ่งเราเรียกว่าอาแปะไหเม้งแปะไหเม้งแปะไหเม้งบอกว่าหมอสบายมากเลย หมอไม่ต้องกลัวเลยหมอเอาบัญชีผมไปเลยแล้วไปแนบกับไปทำเรื่องในการ ขออนุมัติก่อสร้างกับ นะครับขออนุมัติก่อสร้างส่งไปให้กระทรวง โอ้แค่นี้เราก็ดีใจมากเลยที่การก่อสร้างเราสามารถดำเนินการต่อได้นะครับ ก็จะออกมาแต่ก็มีขั้นตอนยุ่งยากนิดหนึ่งก็คือในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับแล้วเราจะเอาที่ที่สร้างตรงไหนนะครับ ก็มีอยู่2ความเห็นก็คือ1นะครับ2ความเห็นก็คือ1ก็คือที่ ติด กับวัดฝั่งตรงข้ามคลองกับโรงพยาบาลห้วยพลู ซึ่งจะมีเนื้อที่ตั้งแต่ แทงน้ำไปถึง ชายน้ำก็อยู่ประมาณ ไม่เกิน3ไร่นะครับ กับอีกแปลงหนึ่งซึ่ง อาจารย์หลินะครับ จะให้ก็คือฝั่งนู้นอยู่ประมาณ น่าจะ25ไร่นะครับ ซึ่งจะอยู่ค่อนข้าง ห่างจาก ตัวตลาดห้วยพลู ไปพอสมควร ก็เกิดกรณีว่าเอ๊ะเราจะสร้างตรงไหนก็ต้องมานั่งถกกัน ในหมู่กรรมการแล้วก็ ในหมู่ชาวบ้านนะครับ ในที่สุดเนี่ยนะครับ ก็มีการตัดสินที่ใจที่จะสร้างไว้ที่เดิมก็คือที่ หมู่1ตำบลห้วยพลูนะครับ อย่างไรก็ตามตรงนี้ก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือมันติดวัด บางครั้งวัดมีงานก็จะมีเสียงดังนะครับ อาจารย์หลีเป็นคนเตือนบอกว่าในเมื่อทุกคนเลือก ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวัดมีงาน ก็ต้องทำใจกับเสียงที่ดังขึ้นนะครับก็ฝากพวกเราไว้ด้วยว่าเมื่อเราเลือกอยู่ตรงนี้ถึงแม้จะมีเสียงดังที่วัดก็ห้ามหงุดหงิดนะครับ เราก็ได้ที่เพิ่มขยายมาก็ตึกสร้างตึกอีก2ตึกนะครับ ก็คือตึก พาราพิทักษ์มิตรสัมมนาใช่ไหมแล้วก็มาพาราพิทักษ์ รักดำรง นะครับ ทีนี้เราก็ได้เรียกลงขนาดฐานะเป็นโรงพยาบาลขนาด30เตียงเต็มตัวแล้วนะครับ แต่ความฝัน นะครับก็อยากจะยกฐานะเป็นโรงพยาบาลขนาด60เตียงนะครับ ก็มีอยู่ปีหนึ่งนะครับก็เอาเตียงไปตั้งไว้บนห้องประชุมมิตรสัมมนา จากห้องประชุมมิตรสัมมนาเป็น วอร์ดคนไข้นะครับเป็นห้องรับคนไข้ในแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้กระทรวงบอกว่าเราพร้อมที่จะรับการสนับสนุนเป็นโรงพยาบาลขนาด60 เตียงนะครับ แล้วก็มีความโชคดีของเราก็คือตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือท่าน ทินวัฒน์มฤคพิทักษ์ ทินวัฒน์มฤคพิทักษ์ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและท่านเป็นคนงิ้วรายนะครับ งิ้วรายแล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือท่านเป็นเพื่อนกับพี่ชายนะครับวันหนึ่งท่านก็มา ทอดผ้าป่าจัดงานวันแม่ ที่วัดงิ้วรายนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมัยนั้นก็บอกว่าก็ให้เราไปต้อนรับนะครับทั้งที่งิ้วรายเนี่ยไม่อยู่ในเขต ของโรงพยาบาลนครชัยศรีนะครับ ก็ให้เราไปต้อนรับ ท่านเห็นเรา พูดภาษาอังกฤษได้ท่านก็เวลาให้เราไปดูแลแขกภาษา แขกต่างประเทศของท่านแล้วก็ชวนคุยชวนอะไรตอนหลังท่านบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขอดูโรงพยาบาลสักแห่งหนึ่งได้ไหมนะครับ มันเป็นสิ่งที่นะครับที่อยากจะ กล่าวให้ถึงจุดแตกหักของเราตอนนั้นก็คือนะครับตอนใช้งานเราเนี่ยตอนมีงานเนี่ยจะใช้ให้เราไปทำงานนะครับแต่เวลาจะให้ดูสถานที่ ดูโรงพยาบาลนะครับ บอกว่าให้เราพาไปที่โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่น จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันหยุด เราก็บอกครับครับครับ นะครับ แต่เราก็โทรกลับมาบอกเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลห้วยพลูบอกว่าเตรียมห้องประชุมไว้นะครับเราจะรับรัฐมนตรีห้องประชุมก็คือห้องสมุดสมัย ซึ่งเป็นห้องสมุดตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลี้ยงก็เลี้ยงเป๊ปซี่คนละขวดพอแล้วนะครับ เราก็พามาเราไม่ได้บอกเลยว่าเราไม่ได้บอกในแพทย์สาธารณสุขจังหวัด สมัยนั้นด้วยว่าเราจะเลี้ยวพาเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลห้วยพลูไม่พาไปโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นนะครับ พอถึงหน้าโรงพยาบาลห้วยพลูเราก็นำเลี้ยวเข้าปุ๊บเข้าโรงพยาบาลห้วยพลูเลี้ยงต้อนรับอยู่ที่โรงพยาบาลห้วยพลูและนำเสนอ นะครับ ก็บังเอิญโชคดีอย่างที่บอกก็คือท่านเป็นเพื่อนกับพี่ชายสมัยเรียนโรงเรียนพระปฐมวิทยาด้วยกันนะครับ
ทำไมแบบนี้
หลังจากนั้นเรา
เห็นไหม ต่อค่ะ
ก็ แปลงโฉมห้องประชุมเป็นตึกคนไข้ใน แล้วก็ไปพร้อมจดหมายน้อยเล็กๆนะครับรูปภาพ1ปึกนะครับบอกว่าโรงพยาบาลห้วยพลูพร้อมที่จะได้รับการสนับสนุนนะครับเป็นโรงพยาบาลขนาด60เตียงนะครับ เพราะฉะนั้นในที่สุดท่านก็ดำเนินการต่อให้ ในจดหมายน้อยเขียนว่าผมนายแพทย์คงเดช ลีโทชวลิต เป็นน้องชายนายมนูลีโทชวลิต น้องเพื่อนของท่านสมัยเรียนโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยนะครับ มีความประสงค์อยากจะให้ท่านช่วยพัฒนาบ้านเกิดนะครับให้เป็นโรงพยาบาลขนาด60เตียงท่านก็ดำเนินเรื่องให้เลยแล้วก็เราก็ได้เป็นโรงพยาบาล60เตียงนะครับ ในฐานะแต่ขณะเดียวตอนนั้นเราก็พอหลังจากที่เราได้รับการยกฐานะ ไอ้ห้องประชุมมิตรสัมมนามันก็ยังไม่พร้อมที่จะใช้จริงๆหรอกนะครับเราก็ยังอยู่ในระดับ 30-40 คนคนไข้สมัยนั้นเต็มมากเลยนะครับ ตึก30เตียงก็จะมีคนไข้อยู่ประมาณ 48-50 คน เรียงกันเต็มระเบียงนะครับ จนวันหนึ่งทาง กระทรวงนะครับจำได้ชื่อว่าชื่อพี่อ้วนเขาดูแลเรามาตลอด นะครับท่านก็เกษียณเป็นนานแล้วนะครับพี่อ้วนนี่ก็โชคดีอีกเหมือนกันนะครับ พี่อ้วนนี่ก็เป็นญาติกับเฮียงาที่ริมแม่น้ำ ก็เข้ามาแล้วก็มาดูแล้วก็ให้ความเอ็นดูกับเราตลอดเลยก็โทรมาบอกหมอทำให้เป็น60เตียงจริงๆนะสักทีได้แล้วล่ะนะครับ เราก็บอกครับครับครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจัดการให้ก็เป็นความโชคดีอีกเหมือนกันนะครับ ก็ได้ความเมตตาจากหลวงพ่อรินะครับ บอกก็เชิญเรียกไปนั่งคุยนะครับตอนประมาณ 5 โมงเย็นของวันหนึ่ง หมอจะให้ที่ ตรงกองขยะ